อ่า เป็นไงบ้าง น้ำพริกฝีมือฟ้าอร่อยไหม
อืม ก็อร่อยที่สุดเลยจ้ะ กับข้าวฝีมือเมีย
ไอ้กินน้ำพริกกับผักทุกวันไม่เบื่อหรอ
ไม่เบื่อหรอก กินแบบนี้ประหยัดดี แถมอร่อยด้วย
กินไข่ไหม เนี่ย กินให้หมดนะ
อืม อะไรอะฟ้า แล้วเอาเงินมาจากไหน เอามาให้ไอ้ทำไม
ก็เงินเก็บจากร้านซักรีดของเราเนี่ยแหละ ไอเอาไปซื้อมอไซค์มือสองนะ เอาไป
ฟ้านี่ก็เก็บเงินเก่งเหมือนกันนะ ไอ้ไม่คิดเลยอะว่าเราจะมีเงินเก็บเยอะขนาดนี้
มันก็เงินจากการทำงานของเราเนี่ยแหละ เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราต้องเอาออกมาใช้สักที
ขอบคุณนะฟ้า เดี๋ยวไอ้เอาผ้าไปส่งให้ แล้วไปดูมอไซค์ร้านในตลาดเลย
ตั้งแต่ได้รถมาใหม่เนี่ยไตรมาสนี้วิ่งทำรอบไม่หยุดเลยนะไอ้
รถมันดีว่ะ ได้เมียมาเจิมให้ก็เลยเฮง
แกนี่มันโชคดีจริงๆได้เมียดีแบบเนี้ยฉันนะรักตายเลย
แต่ฉันอยากวิ่งทำรอบเยอะๆ เก็บเงินไปคืนฟ้าบ้าง 3 เดือนนี้ก็ได้หลายบาทอยู่
คันนี้เลยครับเฮีย
แต่ฉันอยากไปคันนู้นอะ
ต้องตามคิวนะครับ ถ้าจะไปต้องไปคันนี้ก่อน จะไปไหนก็ขึ้นมา
ไปบ้านเมียแกจะไปเก็บค่างวด
พี่วินขา
ครับ
แกพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีก
ฉันพูดชัดเจนแล้วนะว่าจะไปเก็บค่างวดฟ้าจะให้พูดอีกกี่รอบ
ค่างวด แกหมายถึงอะไร
ก็ไอ้รถที่แกขับอยู่เนี่ยเงินพ่อฉันไง ที่จริงฉันก็เห็นกับฟ้าที่เป็นแฟนเก่าฉันนะ แต่พอรู้จากพ่อว่าเงินนั่นอ่ะฟ้าเอามาซื้อรถให้แก ฉันก็อดหมั่นไส้ไม่ได้ว่ะ จริงๆฉันก็รอที่ฟ้าผ่อนค่างวดไม่ทันอยู่นะ เผื่อจะมีโอกาสให้ฟ้าเอาตัวมาขัดดอกแทนค่างวดได้ แต่เสียดายว่ะ ฟ้าดันเป็นลูกหนี้ฉันดี
ไอ้กัน
ฟ้าขอโทษนะที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับไอซ์อ่ะฟ้าไม่อยากให้คิดมาก
ช่างมันเถอะ ตอนนี้ไอ้ก็เอาเงินไปคืนกำนันแล้ว
แต่ไอซ์ต้องขายมอไซค์เลยนะแล้วทีนี้จะเอารถที่ไหนไปทำงานอ่ะ
ก็ไอ้ไม่อยากเป็นหนี้ใคร โดยเฉพาะบ้านไอ้กัน ฟ้าก็รู้นี่ว่าไอ้ไม่ถูกกับมัน ฟ้าไม่น่าทำแบบนี้เลย
ฟ้าขอโทษแต่ฟ้าบอกกำนันไปแล้วนะว่าอย่าให้เรื่องนี้ถึงหูกันน่ะ
ช่างมันเถอะ ต่อไปไม่เอาแล้วนะ
ขอบคุณนะที่ไม่โกรธ
ก็ไอ้รู้ว่าฟ้าทำเพื่อไอ้ไง ไอ้โกรธฟ้าไม่ลงหรอก ไอ้เองแหละที่ไม่เอาไหนทำให้ฟ้าต้องลำบาก มีคนที่ดีกว่าเข้ามาหาฟ้าตั้งเยอะ แต่ฟ้าก็ยังเลือกไอ้ ไอ้สิต้องขอบคุณฟ้า
รู้แล้วนะไม่ต้องมาหวานเวลานี้เลย แล้วนี่จะเอายังไงต่อไอ้แก่ของไอ้อะพังมาแล้วนี่
จริงๆไอ้วิ่งวินมาก็มีเงินเก็บอยู่ก้อนนึง เราเอาเงินนั้นไปลงทุนอะไรกันดีไหม เอาลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ
ไอ้เปลี่ยนมาขายลอตเตอรี่แล้วเหรอเป็นไงรุ่งกว่าขับวินป่ะ
เพิ่งจะมาขายวันแรกเอง ช่วยอุดหนุนหน่อยดิเพื่อน
ได้ได้ได้ลูกค้าฉันยังไม่ไปนี่เออแล้วมีเลขไหนเด็ดบ้าง
พี่ช่วยตีเลขให้หนูหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าเมื่อคืนน่ะหนูฝันเห็นงู งูมันรัด
สงสัยจะได้เจอเนื้อคู่ งั้นเอาเป็นเลขคู่นี้ไหมครับ เลขนี้ นี่ครับ
จ้ะ100นะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ ลอตเตอรี่ไหมครับ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ไหมครับ
อ๋อจ้ะ มีเลขอะไรบ้างไหนดูสิ
นี่เลยครับ เลขนี้กำลังมา
หรอ
ไม่มีเลขที่ถูกใจเลยอะป้าไปก่อนนะ
ครับ ลอตเตอรี่ไหมครับ
ไม่อ่ะ
เป็นไงบ้างขายหมดไหม
ขายไม่หมดอ่ะ เหลือตั้ง5ใบ สงสัยต้องเก็บไว้เผื่อลุ้นรางวัลบ้าง
งั้นฟ้าซื้อต่อนะแต่ขอลดเหลือแค่300ได้ไหม
ไม่ต้อง ฟ้าจะซื้อทำไม ยังไงที่เหลือไอ้ก็ต้องเก็บไว้เองอยู่แล้ว
เอาไปเถอะฟ้าไม่ได้กู้ใครมาหรอกอยากช่วยไอซ์เฉยๆสู้ๆ
สงสัยเราสองคนไม่มีดวงจริงๆละฟ้า ไม่เคยถูกสักงวดเลย
อย่างน้อยงวดที่ผ่านมาไอ้ขายเกือบหมดอยู่นะ เหลือมาให้ลุ้นแค่ไม่กี่ใบเอง
ถึงจะขายหมดแผง แต่เงินก็ไม่พอใช้อยู่ดี
ก็จริง ยิ่งตอนเนี้ยมีร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาเปิดในตลาด รายได้ฟ้าก็ลดลงเหมือนกัน
ไอ้ขอโทษนะฟ้า ที่พาฟ้ามาลำบาก ไอ้ทำอะไรก็ไม่รุ่งสักอย่างเลยอะ
อย่าคิดมากสิไอซ์เรื่องแบบนี้ใครก็เจอได้ทั้งนั้นแหละ ถือว่าเป็นบททดสอบชีวิตเนาะ
ถ้าไอ้ได้เงินทุนมาสักก้อนนะ ไอ้จะซื้อขนมมาให้ฟ้าขาย ตอนเนี้ยทำร้านซักรีดอย่างเดียวคงไม่พอ
เอาไว้ว่ากันเนาะเรื่องเนี้ย แต่มื้อเย็นเนี้ยไข่ต้มกับปลากระป๋องเหมือนเดิม อย่าเพิ่งเบื่อละ
กินกับฟ้าอะไรก็อร่อย ขอบคุณมากนะครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะส่งให้ตรงเวลานะครับ
รับปากแล้วก็ทำให้ได้ด้วยล่ะ ฉันเห็นแก่แกกับฟ้านะ ที่ขยันทำมาหากิน อย่าทำให้เจ๊ผิดหวัง
ครับเจ๊ ถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากกู้เหมือนกัน ได้เงินมาก้อนเนี้ย ผมกะจะไปรับขนมมาขายดู
มากู้กับเจ๊อะดีแล้วสำหรับไอ้อะเจ๊คิดดอกไม่แพงหรอก เออ แล้วนี่เหลือเลขอะไรบ้างอะเปิดให้เจ๊ดูหน่อยสิ
ได้เลยครับเจ๊ นี่ครับ
เจ๊จะคิดดอกเบี้ยเป็นลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วกัน เจ๊จะเก็บแบบนี้ทุกงวดจนกว่าไอ้จะคืนเงินครบนะ
ได้ครับเจ๊ ขอบคุณเจ๊มากเลยนะครับ
โอ้ น่ากินนะ ขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเจ๊ วันนี้เจ๊เอาเลขไหนดีครับ
อุ้ย46ก็สวยนะเนี่ยเลข เอาเลขนี้แหละ
โอ้ ไม่ถูกอีกแล้วอ่ะ ดวงเราสองคนนี้เล่นหวยไม่ขึ้นจริงๆ
ถึงจะไม่ถูกแต่ว่าเดือนเนี้ยก็ได้เงินมาเยอะเลยนะ เพราะว่าขายขนมพร้อมกับซักรีดไปด้วย
สงสัยงวดหน้าไอ้คงต้องขายให้หมด ไม่เก็บไว้แล้ว ไม่ถูกสักที
เอ้ยอ้าวไอ้ฟ้า
เจมาทำไมครับ ผมเพิ่งจ่ายค่างวดไปเองนะ
ก็เจ๊จะมาบอกไง ว่าเจ๊อะยกหนี้ทั้งหมดให้นะ นี่ เจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จริงเหรอเจ๊
โอ้ยเจ๊โชคดีจัง
เจ๊ก็เลยมาบอกฟ้ากับไอซ์ไงว่าเจ๊ยกหนี้ให้เนี่ยเดี๋ยวเจ๊ก็จะไปขึ้นเงินละแล้วก็จะเอาเงินให้100,000เพื่อให้ฟ้ากับไอซ์ไปตั้งตัว
จะดี
ดีค่ะ ดีค่ะเจ๊ขอบคุณเจ๊มากเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ
แกกับฟ้านี่เอาเรื่องว่ะทำทุกอย่างจริงๆทั้งซักรีดขายลอตเตอรี่ขายขนมแล้วนี่มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอีกดูฉันดิยังขับวินอยู่เลย
ฉันก็ต้องขอบคุณแกนะที่คอยสนับสนุนฉันตลอดงั้นมื้อเนี้ยฉันขอเลี้ยงเอง
เฮ้ยไม่ต้องเรื่องแค่นี้เองงั้นเดี๋ยวฉันกินก่อนนะไปลูกค้ามาแล้วไปทำสิ
โอเคงั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ รับอะไรดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวน่ากินจังเลยนะคะ ท่าทางพ่อค้าน่าจะอร่อย เอ้ย ทำอร่อยนะคะ
นี่จ้ะไม่ต้องทอนนะพอดีว่า เจ๊รวย
ขอบคุณค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเหนื่อยไหมคะ
ไปนิดนึงครับ มาแล้วครับ
ไอ พิมพ์ซื้อสร้อยมาใหม่ เดี๋ยวไอช่วยดูให้หน่อยว่าสวยหรือเปล่า
อืมดูสวยดูเหมาะกับคุณมากเลยครับ
ฟ้า ไอ้อาร์มจะมีเมียก็คราวนี้แหละ
จริงเหรอคะ แล้วแบบนี้ไอซ์ชอบไหม
ชอบครับ
เฮ้ย แล้วนี่อามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตั้งแต่ที่คุณให้ดูคอเอ้ย ดูสร้อยไงครับ อย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของเลยมันผิดศีลข้อ3นะ เพื่อนผมคนเนี้ยมันรักแฟนมากไม่วอกแวกหรอก
ก็ฉันชอบคนทำมาหากินนี่ เสียดายจัง หล่อด้วย
ทางนี้ก็มีนะครับคนทำมาหากินสนใจรับไว้หน่อยไหมครับ
ยินดีต้อนรับครับ
แต่ฟ้าไปเอง
ไอ้
ของเจ๊ไม่เป็นไรครับ ไม่คิดเหมือนเดิม
ไม่ได้เดี๋ยวหลุดคอนเซปต์นี่ เอาไปไม่ต้องทอน
โหเจ๊ผ่านไปตั้ง2 ปีแล้ว เจ๊ยังใช้รางวัลที่หนึ่งไม่หมดอีกเหรอ
เจ๊อะรู้จักใช้เงินรางวัลที่หนึ่งของเจ๊อะมันไม่หมดง่ายๆหรอกอย่า
ไม่ต้องทิปผมเยอะขนาดนี้แล้ว ผมไม่ได้ลำบากเมื่อก่อนแล้วนะ
ก็ได้ นี่อะ เจ๊อะชื่นชมนะที่ทั้งสองคนอะมาไกลกันถึงขนาดนี้
ก็ผมได้โอกาสจากเจ๊ทำให้ผมกับฟ้ามีวันนี้ได้
เพราะว่าเธอทั้งสองคนหนักแน่นต่อกันลำบากมาด้วยกันจนมีวันที่สำเร็จวันนี้ได้ยังไงเจ๊ก็ขออวยพรให้เธอทั้งสองคนก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะ
สาธุเลยครับเจ๊ ขอบคุณมากนะครับ ที่คอย support ผมมาตลอด
เดี๋ยวเจ๊ไปก่อนนะเจ๊ต้องไปเก็บค่าแผงในตลาดต่อนี่เงินอะรับไว้จ้าไปแล้วนะ
เจอกันครับเจ๊ ยินดีต้อนรับครับ แหมทำอย่างกับข้าวใหม่ปลามันเลยนะสองคนเนี้ย
ไม่ได้หรอก จะน้อยหน้าแกกับฟ้าได้ยังไงเล่า
สงสัยไอต้องมอบโล่ดีเด่นให้กับเพื่อนคนนี้แล้วมั้ง มาอุดหนุนตลอดเลย
ขอบคุณนะฟ้าที่อยู่สู้กับไอซ์จนเรามีถึงทุกวันนี้
ฟ้าสิต้องขอบคุณที่ไอเลือกที่จะมีฟ้า
ก็ไอซ์รักฟ้านี่ ไอซ์ก็รู้นะว่าฟ้าก็รักไอซ์เหมือนกัน
นี่สองคณะยังมัวจะจีบกัน ลูกค้าเขารอสั่งอาหารอยู่นะครับ
ไงล่ะ โดดเลย